อุดรธรรมานุสรณ์สุดประเสริฐ ล้ำเลิศเกรียงไกรกล้าหาญธรรมานุสรณ์สามัคคีมีสัมพันธ์ ยึดมั่นสร้างสรรค์ปวงชน วินัยดีมีวิชากีฬาเด่น มุ่งเน้นคุณธรรมมากล้น เขาเลืองพวกเรารักอุทิศตน ศิษย์ทุกคนรักมั่นกตัญญู รวมพลังสร้างสรรค์ให้บังเจิด มาเธอสถาบัน
เรียนท่านประธานที่เคารพข้าพเจ้าในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ชื่อเรียกว่าอุดรธรรมเกมประจำปีการศึกษา 2517 ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมา ในวันนี้และให้กำลังใจแก่นักกีฬา แนวทางในการจัดการศึกษาของ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ.
42 มาตรา 43 กล่าวว่าการจัดการศึกษาต้องเน้นความสำคัญทั้งความรู้คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้และทักษะทางด้านกีฬา โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ให้กรมสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายในชื่อว่าอุดรธรรมเกมขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อให้ นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงโดยการฝึกปฏิบัติ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ความรู้ด้านกีฬาพัฒนาคุณลักษณะต่างๆอย่างเหมาะสม 3. เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาให้แก่นักเรียน และก็ให้ห่างไกลยาเสพติด สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ในการจัดการแข่งขันกีฬาได้แบ่งกลุ่มการแข่งขันออกเป็น 4 กลุ่มสีคือ สีชมพู สีแสด สีเขียว และสีฟ้า โดยจัดการแข่งขันประเภทกีฬากรีฑาประกอบด้วยกีฬาฟุตซอลชายหญิง วอลเลย์บอลชายหญิงเซปักตะกร้อชายหญิง เทเบิลเทนนิสชายหญิง เปตองชายหญิง กรีฑาประเภทวิ่งบุคคล และประเภทวิ่งผลัดชายหญิง กิจกรรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานบริษัทห้างร้านบุคคลต่างๆ คณะครูโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์และแม่ค้าโรงอาหาร ในโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนด้วยดีเสมอมา วันนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วขอเรียนเชิญท่านประธาน กรุณากล่าวให้โอวาทและก็เปิดการแข่งขันอุดรธรรมเกมตามลำดับต่อไปขอกราบเชิญครับ
คณะ กรรมการจัดการแข่งขัน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อุดรธรรมเกม ประจำปีการศึกษา 2557 ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน หน่วยงานบริษัทห้างร้าน ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุน ในกิจกรรม แข่งขันกีฬาในครั้งนี้ จากแนวการจัดการศึกษา ตามพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2552 มาตรา 23 กล่าวไว้ว่า การจัดการศึกษาต้องเน้น ความสำคัญทางความรู้ คุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ กระบวนการเรียนรู้และทักษะ ทางด้าน กีฬา การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณทางโรงเรียน โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษา และพละศึกษาที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของนักเรียน ด้วยการกิจกรรม แข่งขันกีฬาสีภายในขึ้น ในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้า ขอเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา สีภายในโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ อุดรธรรมเกม ประจำปีการศึกษา 2557 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
สำหรับการแข่งขันอุดรธรรมเกมส์นะคะได้เริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ เพลิงในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เรียนหลักสูตรมัธยมศึกษารุ่นแรกของประเทศไทยสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายม.25 จากโรงเรียนนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เมื่อปีพุทธศักราช 2508 การทำงานเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูโดยเลือกลงที่โรงเรียนบ้านตาดวิทยาหรืออุดรธรรมานุสรณ์ในปัจจุบันเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษจนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2550 โดยไม่เคยย้ายไปสอนโรงเรียนอื่นแต่อย่างใด ประวัติด้านการกีฬา ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่จังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติซึ่งในขณะนั้นเรียกกีฬาเขต ในกีฬาประเภทบาสเกตบอลชายได้เหรียญรางวัลคือเหรียญเงินหลังจากเลิกเล่นกีฬาก็ได้ผันตัวเองมาเป็นผู้ตัดสินฟุตบอล สังกัดชมรมผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดอุดรธานีจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2548 จึงได้ยุติบทบาทการตัดสินกีฬาฟุตบอลลงปัจจุบันพักอยู่บ้านเลขที่ 2 หมู่ 15 บ้านโคกศรีสำราญตำบลเสือเพลอจังหวัดอุดร อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นักกีฬาทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น จะทำการแข่งขันกีฬา ในอุดรธรรมเกม ด้วยความมีน้ำใจนักกีฬา อย่างแท้จริง
ค่ะขอบคุณท่าน
พรอุมานางสาววัชรินทร์นะคะ ตามด้วยธงเฉลิมพระเกียรติและธงชาติไทยนะคะ ผู้ถือธงโรงเรียนนะคะเป็นประธานนักเรียนนะคะนายพันนพนักเรียนม.5/2 นะคะประธาน สภานักเรียนของเรานั่นเองค่ะ เทาเหลืองเป็นสีประจำโรงเรียน ตัวย่อโรงเรียนคือมทซึ่งย่อมาจากอุดรธรรมานุสรณ์นะคะสีเทาเป็นสีของมันสมองสีเหลืองเป็นสีของความเจริญก้าวหน้านะคะคทากรโรงเรียนนะคะนายชัยมงคลอุบลเนตรนักเรียนม.5/2 ค่ะ ม.5/1 นะคะ ตามด้วยขบวนสีขบวนแรกนะคะสีชมพูนะคะสีชมพูผู้ถือป้ายนะคะนางสาวน้ำทิพย์เหล่าหงนักเรียนม.6/2 คทากรนะคะธงสีชมพู นายนพดลโสนักเรียนม.2 คทากรของสีน้ำเงินประกอบด้วย และนางสาวธิดารัตน์กองทิพย์2/1นะคะตามด้วยกองเชียร์ของสีชมพู แม่สีนะคะแม่สีประจำสีคุณครูประสานคุณครูทศพรคุณครูสุนันทาคุณครูชมจรินคุณครูวรรณภาคุณครูชาติชายคุณครูพันนิดาคุณครู นาตยาและคุณครูอีฟค่ะ
สีที่สองนะคะที่เข้าสู่สนามในขณะนี้กำลังจะผ่านหน้าท่านประธานนะคะสีแสดนะคะผู้ถือป้ายสีแสดนางสาวปัทมาวรรณศรี 6/2 นะคะผู้ถือธง เด็กชายธนวัฒน์โลหิต
2/2 ค่ะ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสองคนนะคะนางสาวอรสาข้องสิงห์ 6/1 และเด็กชายจักริดดอนฉิมครู 2/1 ค่ะคทากรสีแสดนะคะประกอบไปด้วยนายมัสยวานิชพิมพ์ศรี 4/1 นางสาวสาวิตรีตีศรี 3/1 นางสาวจุฑามาศประพันธ์พัฒน์ 3/1 ค่ะตามด้วยกองเชียร์นะคะ leader นะคะคณะ leader ตามด้วยกองเชียร์ ของสีแสดนะคะคุณครูแม่ศรีนะคะประกอบไปด้วยคุณครูสะอ้านคุณครูกันทิมาคุณครูสิริคุณครูคันธนีคุณครูสุรางคุณครูอดิเรกคุณครูชาติชาญชัยและคุณครูกันนภัทรนะคะ สีที่3นะคะที่เข้าสู่สนามกำลังจะผ่านหน้าท่านประธานในขณะนี้คือสี ฟ้านะคะสีฟ้า สีฟ้านะคะผู้ถือธงสีฟ้านะคะนางสาวนิพาลัยสาราช 3/1 นะคะ ผู้ถือธงสีฟ้านายมงคลพุทธรักษ์ 3/1 4/1 ค่ะขึ้นม.4 แล้วนะคะ คทากรสีฟ้านะคะนางสาวสารัตมาผาดี 5/1 ค่ะ ตามด้วย หัวหน้ากองเชียร์นะคะ leader สวยงามมากและตามด้วยลูกๆกองเชียร์สีฟ้านะคะแม่สีสีฟ้านะคะประกอบไปด้วยคุณครูไพฑูรย์คุณครูนิรันดร์วันคุณครูธีรัตน์คุณครูจันสุดาคุณครูเอกมลคุณครูอัมพาพรคุณครูสุภาดาคุณครูธนกิจและคุณครูอนุพงศ์นะคะอันนี้เป็นสีฟ้า สีที่สี่นะคะสีเขียวคสช. ค่านิยมสองประการนะคะ สีเขียวนะคะสีเขียวผู้ถือป้ายสีเขียวนะคะนางสาวศศิประภาจันยานะนะคะนักเรียนป.4 ผู้ถือธงสีเขียวนายชลสิทธิ์ธรรมลา 3/3 ค่ะ คทากรเข้มแข็งมาก นะคะคทากรของสีเขียวนางสาวมณีรัตน์บูรณสิทธิ์ 6/2 เด็กหญิงพัชรมัยบุญขน 2/1 เด็กหญิงพัชราพรลีทองดี 1/1 และตามด้วย leader พร้อมกองเชียร์นะคะแม่สีประจำสีเขียวนะคะประกอบไปด้วย คุณครูแสงคุณครูสุภาพคุณครูปัทมาคุณครูนิวันคุณครูมาลัยคุณครูเลิศศักดิ์คุณครูสุเทพและคุณครูสรัญญาค่ะนี่คือขบวนสีนักกีฬานักกรีฑารวมไปถึง leader ทุกๆสีนะคะ ได้เคารพท่านประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านตาดประธานในพิธีของเราในครั้งนี้ พร้อมคณะที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกสทโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์คณะกรรมการผู้ปกครองและ